แต่หนูรู้แล้วว่ามีมีนักข่าวบอกแล้วว่าเครื่องจักรเขาโทรมาว่าหนูไม่ได้จ่ายค่าเครื่องจักรหนูไม่ได้จ่ายจริงค่ะ
ก็คือ ตอนที่เขามาบอกให้ทำโรงงานเนี่ย เฮ้ยเอากระดาษทิชชู่ให้ให้เขาหน่อยดิ
อ่าอ่า
ขอกระดาษทิชชู่ให้ให้
แล้วลูกหนู
คือเนี่ย
ออกจากตลาดไป
มาเป็นมาเป็นหนี้ทางนี้ก็เสียใจไงครับว่าแม่สร้างหนี้ให้ให้ลูก
เออ
เราพลาด
สร้างหนี้ให้ทุกคน
อืม
โรงงานเนี้ยมัน มันเป็นของย่า แต่หนูผิด ที่ศรัทธาและเชื่อใจเขาหนูมาบริหารทำให้ครอบครัวหนูล้มเอง
อืม
ไม่
คือโรงงานนี้เป็นของคุณย่า
ของคุณย่า
แล้วเราบริหารล้มเพราะ
หนูเป็นลูกสะใภ้
เพราะเราศรัทธาเราเชื่อเขา
หนูมั่นใจ
วันที่เขาเดินมาบอกว่าคุณสร้างโรงงานมาเลยเรามีออเดอร์เนี่ย
หนูมั่นใจ
สิบล้านขวด คุณก็ไปกู้หนี้ยืมสินเอาโฉนดเอาบ้านเอาอะไรไปขายทุกอย่าง
หนูมั่นใจ
วันที่คุณเอาเอาให้เขาวิ่งขึ้นวิ่งชิมวิ่งอะไรห้าหกครั้งเนี่ยมีใบเอกสารตรวจทางวิทยาศาสตร์หมดเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ปากเขาในการชิม พอถึงวันที่คุณส่งเขา เขาไม่จ่ายคุณ แล้วคุณก็ไม่มีเงินค่ารถที่จะส่งของ
อืม
เขาก็เลยพูดกับคุณว่า เรื่องมากนักไม่ต้องทำแล้ว
ก็ อืม
ก็เลิกผลิตไปเลย
เฮ้ย
ชักปลั๊ก
ใช่
แค่นั้น
ชักปลั๊กเลย
ใช่
แค่นั้นไม่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ
ใช่ก็เลิกเลิกผลิตไปเลยครับ
อืม
เขาบอกอย่างนี้ครับ
ก็คือเราก็เป็นหนี้เป็นสินกองอยู่อย่างนั้น วัตถุดิบอะไรที่เอามากองรอ ไอ้ที่ว่าเขาให้มาเลยทำเลยบอกมามาเลยสิบล้าน ปึ้งขวด
ครับ
พอเสร็จเราบอกว่าเราอะไม่ไหวหรอก เรากลัวผลิตไม่ทัน เอาแค่ออเดอร์ล้านขวด แต่งวดแรกที่ส่งไปก็ไม่จ่ายแล้ว พอไม่จ่ายปุ๊บ อะไรก็ตามแต่ไม่รู้ ก็หาว่าเราเรื่องมาก แล้วก็บอกว่าก็ไม่ต้องทำเลิกไปเลย
อืม
ครับ
แต่ตอนไปหาบอกให้ทำโรงงานเรื่องของคุณเรามีออเดอร์เรามีออเดอร์เราเป็นตัวจริง เราคุณศรัทธาเขา เพราะคุณ
คือดูเขาตลอดเลยครับดูแล้วก็ซื้อของไลฟ์สด
ดูถึงตีสี่ค่ะ
ดูแล้วก็เห็นเขาทำคลิปเขาเรียกการกุศลอะไรเนี่ยคือเชื่อในความดีของเขาศรัทธาในความดีผมก็เชื่อครับผมบอกทุกคนดูเนี่ยอ่าสังคมดูก็ก็เชื่อครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขาอาจคือเขาอาจจะทำจริง แต่เราไม่รู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหนแต่สิ่งที่วันนี้ที่ออกมาเนี่ยครอบครัวเราออกมาเพราะว่าเราต้องการมาเรียกร้องความเป็นธรรม เปิดออเดอร์มาอย่างเงี้ยครับเนี่ย ออเดอร์มาขนาดเนี้ยคือเราก็มีความหวังแล้วถึงได้เอาบ้านเอาหนี้เอาสินหนี้จากคนไม่มีหนี้ตอนนี้เป็นหนี้ ขายของตลาดขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเงินมีเท่าไหร่คือพ่อแม่ลูกแบ่งกันใช้วันนี้โชว์บัญชีกันหา หาได้เท่าไหร่อะไรยังไงแบบ
ลูกหนู สองปีหกสี่หกห้าไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
แม่หนูขอเงินกินข้าวหน่อยหนูจำหมดทุกอย่าง
อืม
หนูขอเงินกินข้าวหน่อย
อืม
แล้วไปตรวจสอบได้เลยว่า
เฮ้ย
ลูกหลานหนู
อืม
ไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลย
คือเขาไม่เคยไงครับอยู่ดีเขาก็ต้องมาเป็นหนี้
ไปถามโรงเรียนได้เลยค่ะ
อืม
หลานหนูทุกคนไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลย แม้กระทั่งปู่กับย่าหนูป่วย แต่ก่อนหนูมีเงินหนูเขาให้ย่ากับปู่รักษา โรงพยาบาลเอกชนณวันนั้นที่ปู่ป่วย ลูกบอกแม่หนูไม่มีเงิน เขาทวงค่าเทอมนะ
คือเราเราเราไม่รู้หรอกครับคือเราอดทนมาปีกว่าแล้ว แล้วทุกทุกเหตุการณ์เนี่ยเราเก็บข้อมูลทุกอย่างแต่เรานี่คือก็คือชาวบ้านธรรมดาที่ทำน้ำปลาร้ามาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
หนู
แล้ว ที่เขาออกมาบอกว่าไม่ได้มาตรฐาน
อืม
ออกมาว่าไม่อร่อยเลยอย่างงู้นอย่างนี้ ทำไมเขาไม่เอาไลฟ์ทำไมไม่เอาข้อความต่อจากนั้นให้คนอื่นอ่านนะครับทำไมต้องนำเสนอเฉพาะมุมของตัวเอง แล้วถ้าไม่อร่อยเลยอ่ะขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมทุกคน ไม่อร่อยเลยกล้าเปิดบิลไหมครับหรือเปิดบิลมาทำไมถ้าของเราไม่ได้มีมาตรฐาน
อืม
เนี่ยครับเปิดมาทำไม
อืม
ถ้าไม่อร่อยกล้าเปิดไหมครับแค่พันหนึ่งก็ไม่กล้าแล้วแต่นี่เปิดมาเป็นล้าน
อืม อ๋อ วันเนี้ยที่เขาเอ่อ แจ้งมาว่าคือที่เขาไม่จ่ายเพราะว่าของเราไม่ได้คุณภาพด้วย
ผมมีผมใช่ผมมีแชทด้วยครับใช่
ถูกไหมครับใช่ไหม อ่าอ๋อ
ไม่ได้คุณภาพไม่อร่อยไม่ใช่แล้ว
ครับ อืม
ถามว่าทำไมไม่เอาข้อความต่อจากนั้นให้อ่านเพราะมันเป็นข้อความที่ยังไม่ได้ตกลงเปิดกัน
อืม
มันก่อนหน้านั้น
มันก่อนที่จะมีการเปิดใบ
ระหว่างที่สร้างโรงงาน
อืมอืม
ใบออเดอร์สินค้าครับ
เปิดไม่หมด
เปิดไม่หมดครับ
อืมอ่าสำหรับสำหรับ เงินที่
ไม่แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องตอนนี้หนูมีลูกใช่ไหม
Yeah.
แล้ว ที่พี่บอกว่าลูกหลานไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีตังค์กินนมต้องมาข่าวว่าแม่วันนี้มีเงินเท่าไหร่อย่างนี้เลยเหรอ แล้ววันที่เขาเดินมาบอกว่าเขาไม่สนหรอกว่าคุณจะปลูกโรงงานยังไงจะกู้หนี้อะไรหรือเปล่าแต่เขาเป็นตัวจริง เขามีออเดอร์สิบล้านขวดคุณศรัทธาเขา แล้วคุณส่งของเขา เขาไม่จ่ายคุณ แล้วพอคุณทวงถามเขาเขาบอกเรื่องมากก็เลิกผลิตเขาพูดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเงียบ
แค่นั้นเองค่ะ
เขาเงียบ
ไม่แล้วแล้วอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลายประเด็นอันนี้ผมก็เริ่มติดแล้วเหมือนกันอันนี้ผมฟังคุณฝ่ายเดียวนะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเขาคงออกมาชี้แจงแหละแต่ผมบอกเลยนะถ้าเรื่องนี้เป็นอย่างที่คุณพูดนะ เดี๋ยวทางผมเนี่ยจะเข้าไปช่วยคุณเอง ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวด้วยเดี๋ยวทีมทนายของบริษัทไพศาลเนี่ยเข้าไปช่วยเองและ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
สามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ทนายแป๊ะพิพัฒน์ เดี๋ยวผมเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
เข้าไปตรวจสอบได้เลยว่าโรงเรียนที่หลานหนูอยู่น่ะ พวกหนูไม่ได้จ่ายค่าเทอม กี่เดือน
อ่าไม่เป็นไร
กี่ปี
อืม
เดี๋ยวตรงเนี้ยผมยินดีเข้าไปช่วยแต่ผมต้องไปสอบข้อเท็จจริงก่อนทั้งหมดอันนี้ผมฟังแล้วผมหดหู่นะก็คือคุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายทนายความไม่ต้องเลยเดี๋ยวทางเราเข้าไปช่วยนะทั้งผมทั้งทนายแป๊ะพิพัฒน์เนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
บริษัททนายไพศาลบริษัทมิติสยามเนี่ยนะครับ มีทีมทนายอยู่ทั้งสองบริษัทเนี่ยมีทีมทนายอยู่เยอะแล้วก็มีทีมทนายของศรีสังรอด้วยนะครับทั้งสามบริษัทเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยคุณสอบข้อเท็จจริงคืนนี้ผมฟังคุณด้านหนึ่งนะแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเดี๋ยวผมจะฟังจากฝ่ายเขาแต่ที่ผมฟังมาแล้วเนี่ยจากหลักฐานที่ผมเห็นเนี่ยมันชัดหลายเรื่องนะครับทีนี้ ก่อนเข้ารายการเนี่ยเห็นพูดเรื่องของอย.ด้วย
อืมเรื่องเรื่องฉลาก
เอ่อเรื่องของการ สลากที่เอาไปใช้ที่ไม่ใช่เราผลิตนี่คืออะไร เล่าเรื่องนี้นะเรื่องเรื่องนี้มันเป็นไงครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อบุคคลอะไรนะ
ฉล ฉลฉลาก เอ่อขออยเสร็จ ลง ปลาร้าหนึ่งสิบล้านสิบล้านขวดมันต้องใช้ฉลากสิบล้านชิ้นใช่ไหมคะ
เท่าไหร่นะสิบล้านชิ้น
ใช่ค่ะ
อ่า
ทีนี้ฉลากหนูก็เลยเอ่อเขาก็เลย ให้หนูขออยเสร็จทำมาสองล้านชิ้นผลิตที่โรงงานหนูผลิตโรงงานที่หนึ่ง คนละสองล้านชิ้นหนูเป็นคนตรวจฉลากกับเขาเอง
อืม
พอฉลากเสร็จ ผลิตที่หนูแต่เขาไม่ได้ให้สวมฉลากที่โรงงาน เขาให้ทำขวดเปลือยเพื่อที่จะ เอาไปสวม
เขาจะเขาจะไปติดเอง
ที่ เขาไปติดเองเขากลัวกลัวพวกหนู
คือเขาให้เหตุผลว่ากลัวโรงงานเนี่ยเอาขวดนะครับไปใส่แล้วเอาไป
แอบ
คือ
จำหน่าย
ไปขายเอง
จำหน่ายเอง
คือโรงงานพบคนขายเอง
เอง
ครับ
เขากลัวแบบนี้
ครับ
อืม
คือจะไม่ได้ผ่านเขาตามสัญญาตามไอ้สัญญาจะซื้อเขาเนี่ยนะ
ครับกลัวแบบว่าโรงงานผลิตมาเกินแล้วสามารถเอาของออกไปเองอะไรอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจนี่คือเหตุผล
สัญญาสั่ง
อืม
เขาก็เลยเอาฉลากไปใส่เอง
ก็คืออย.เรา
ครับ
แล้วก็เขาแล้วเราทราบยังไงว่าเขาผลิตฉลากขึ้นมาเท่าไหร่ยังไง
หนูเออหนูมีการคุย กับอีกโรงงานหนึ่ง
ครับ
ว่าฉลากเราอ่ะต่อต่อต่อแล้วก็คุยกับโรงงานฉลากฉลากเราถึงขั้นตอนนี้แล้วนะโอเคสรุปคนละสองล้าน จ้ะ
ก็คือเขาอะขอไปออกแบบสลากเอง
ค่ะ
โดยเป็นเลขอย.เรา แล้วเราส่งให้เขาเนี่ยคือตอนเนี้ยเราที่เราส่งไปให้เขาเนี่ย
อืม
ที่คือสรุปเนี่ยตกลงเนี่ยเขามีการจ่ายเงินบ้างยัง
จ่ายแล้วค่ะ
จ่าย
จ่ายตอนที่หนู
จ่ายไปตอนที่ทวง
ทวง
คือเขาได้สินค้าไปแล้วสามหมื่นขวด
อ่า
ตั้งแต่ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับได้ไปแล้วสามหมื่นขวดแล้วพอมีการทวงทวงทวงเกิดขึ้น
อ่า ทวงทวงหลายครั้งไหม
ก็หลายครั้งก็เงียบพอเงียบพอเริ่มเป็นพอเริ่มเป็นประเด็นเหมือนทาง
เริ่มเป็นข่าว
เหมือนทางเหมือนทางเราอะครับรู้ว่า เขาก็ไม่จ่าย ซัพพลายเออร์อีกเจ้าหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ก็เลยกลายเป็นมาคุยกันพอมาคุยกันเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนพูดมาทางนี้ว่าทำไมต้องไปพูดอ่าพูดไปทางนู้นทางอีกโรงปลาร้าหนึ่ง
อืม
คือหมายถึงว่าทำไมเราต้องไปพูด
ไปพูดเหมือนประมาณว่าทางโรงปลาร้านู้นทำไมต้องมาพูดให้ทางเราฟัง
อืม
เหมือนประมาณเขาเสียหน้าเสียเครดิต
อืม
แล้วเราก็ไปทราบมาอีกว่าทางซัพพลายเออร์อีกหลายโรงที่เป็นโรงงานน้ำปลาร้าก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกัน
อืม
นะครับ จนกระทั่ง พอมีปัญหาเขาก็เลยจ่ายจ่ายมาในเรื่องของสามหมื่นขวด
อืม
อืม
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงครับ
สรุปคือสรุปล็อตแรกที่เราทวงเมื่อวันจันทร์นู้นน่ะ
อืม
ได้มาแล้วแต่คือได้เมื่อตอนที่เริ่มมีปัญหากันแล้วเขาก็เลย
ใช่
อืม
มีมีมีปัญหา
ยอมจ่าย แต่นาทีเนี้ยเราแทบล้มทั้งครอบครัวอยู่แล้ว
อืม เป็นหนี้เยอะมากครับทางเนี่ย
มันธุรกิจของเรามันไปต่อไม่ได้
อืม
อืมครับ
หนูเตรียมหนูหนูหนูเตรียม
ทีนี้อืม
คนมาให้เขาในเมื่อยอดเขาหยุดสั่งผลิตเนี่ยพี่ถามว่า
อืม อืม
หนูแบกลูกน้องเท่าไหร่คะ
ใช่ทั้งตัวของวัตถุดิบ
หนูแบกลูกน้องอยู่สามเดือน
อืม
สามเดือนกว่าๆอืม
จนหนูไม่ไหว กะเช้าน่ะคือผลิตแบรนด์ที่อยู่กับหนูมาก่อน
อ่าเปิดเปลี่ยนผลิตให้ลูกค้าเดิมเราก่อนอืม
ใช่ค่ะ แล้วกะกลางคืนนี่ กวาดโรงงานกวาดต้มข้าวกันกิน
อืม
จนหนูบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วใครที่มีงาน
ครับ
ที่ดีกว่านี้ให้ไป
อืม
เพราะว่างานเรามันน้อย
อืม
เราไม่มีงาน
อืมอืมครับ
แต่ลูกน้องหนูบอกว่า เจ๊ไม่ไปได้ไหม
อืม
ไม่ไปได้ไหม เพราะว่าทุกคนไม่มีงานพี่โรงงานหนูมีบ้านให้อยู่ค่าไฟค่าน้ำไม่ได้เสีย แล้วหนูบอกว่าหนูแบกรับไม่ไหว
อืม
หนูไม่มีเงินเดือนให้
อืม
ลูกน้องหนูบอกว่า ก็หักจากคนนี้พันหนึ่งคนนั้นพันหนึ่งคนนั้นพันหนึ่งเพื่อที่จะให้ คนนี้มันอยู่ให้มันอยู่ด้วยกัน
คือ แล้วเออคนงานนี่เขาอยู่กันต่างคนต่างมาหรือมาเป็นครอบครัว
ไทยบ้านนะคะ มันก็เป็น
ไทยบ้าน
ไทยบ้าน
แถวบ้าน
เขาเรียกชาวบ้านนะ
ชาว
ชาวบ้าน
ครับ
บ้านอะ
ชาวบ้านที่มาอยู่ในหมู่บ้าน
ที่เขาเรียกไทยบ้านชาวบ้านแถวนั้นนะนะ
ใช่มาอยู่รวมๆกันเพราะว่าน้ำปลาร้าของแม่เนี่ยคือทำมาตั้งแต่สูตรโบราณแล้ว
โรงงานหนูมันอยู่
สี่สิบปีสามสิบปีที่บอกนะ
ครับ
ใช่ค่ะโรงงานหนูอยู่แล้วคนที่อาศัยอยู่ครอบครัวส่วนมากมันจะเป็นพ่อปู่ย่า พ่อแม่ลูกที่เป็นครอบครัวใหญ่มันมันตื่นขึ้นมามันก็เห็นกันหมดเลยปู่ย่าพ่อแม่ลูกมันอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะมีข้างๆหมู่บ้าน ที่เขาไม่ต้องไป ทำงานไกลอะค่ะ
ครับ
เขาก็จะขับรถมาเป็นครอบครัวขับรถกลับ
อืม อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเรื่องฉลากนิดนึง เราออเดอร์อ่าโรงงานฉลากเนี่ยออเดอร์ฉลากมาแล้วตัวฉลากอยู่กับเขาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่แต่ตอนเนี้ยมีออเดอร์ที่เราผลิตน้ำปลาร้าไปให้อ่ะ สามหมื่นขวดแรก
อืม
นะครับอีกห้าหมื่นยังอยู่กับเราเนาะที่ที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ยังยังไม่ได้ส่งไป
หนูอ้อนวอน หนูอ้อนวอนเขาให้ช่วยรับให้ช่วยรับไปหน่อย
อืม อืม อืม
แล้วหนูก็คุยกับคนส่งว่าให้มารับ
อืม
มารับช่วยหนูหน่อยเดี๋ยวหนูหาเงินเคลียร์ให้
อืม
เสร็จแล้วหนูก็ พูดได้ไหมอ่ะหนูถูกหวย
อืม
หนูถูกหวยหนูก็อ้อนวอนขอให้หนูถูกหวยตัวนี้หนูซื้อหวยหนูถูกหวยหนูก็เลยได้เงินก้อนนั้นอ่ะ
อืม
โอนไปให้ค่าขนส่ง
อืม
ซึ่งค่าขนส่งรู้เลยหนูโอนเงินก้อนนั้นไปให้เขาก็เลยเอารถมาจะมารับปลาร้าให้หนูแต่ทางนี้เขาบอกไม่เอา
อืม เขาไม่เอาแล้ว
เขาไม่เอาแล้ว
แล้วหนูถามว่า หนูจะขายให้ใครคะ
อืม
ในเมื่อแบรนด์มันติดชื่อ
ชื่อเขาไม่ต้องเอ่ยชื่อมันแต่
อืม
ก็ก็ก็ขายให้คนอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าแบรนด์มัน
ใช่ครับ
เป็นอย.เราเป็นชื่อเขาเมื่อกี้
อืม
ใช่
ผมติดใจประเด็นก็คือว่าเราอ่ะผลิตอยู่สามหมื่นส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้ว
ทวงถามหลายครั้งจนมีการจ่ายที่เขาบอกเรื่องมากก็เลิกไปซะเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วก็เราผลิตมาอีกห้าหมื่นสุดท้ายเนี่ยเราไม่มีเงินส่งของไปให้เขาจนเราภาวนาให้ถูกหวยก็ถูกหวยจนมีเงินเนี่ยขนส่งจ้างไปแต่เขาบอกเขาไม่เอาแล้ว
ครับ ครับ เขาไม่เอาแล้ว
แล้วเราก็ขายไม่ได้เพราะมัน
มันเป็นชื่อของเขาไงครับถ้าเขาเขาฟ้องเรามาทำไงครับแล้วเขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์
เป็นชื่อของเขาแต่อย. เรา
โรงงานเราเป็นแค่ผลิตแล้วของก็คาอยู่อย่างเงี้ยเราก็ขายไม่ได้
แล้วเออเดี๋ยว แล้วไอ้ สลากเนี่ย เราเห็นในตลาดที่บอกกับผมตอนก่อนเข้ารายการเนี่ย ก็คือเห็นใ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 นที่อื่นในตลาด เป็นชื่อว่าเราผลิตเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่เราผลิตแค่สามหมื่นขวด
ใช่ครับ
อ้าวแล้วไปใช้ได้ไงอ่ะ
สามหมื่นแล้วห้าหมื่นแต่ห้าหมื่นยังไม่ได้ส่ง
ยังไม่ได้ส่งแต่มีในตลาดที่เราไปเห็นนี่ประมาณกี่ขวดว่าเป็นของเราผลิต
เพราะเขาไม่รับ ก็คือเท่าที่เท่าที่เช็คมาคือออกไปเยอะครับน่าจะ
อย. เราอ่ะ
น่าจะเยอะเหมือนกันแต่
เยอะโดยประมาณเท่าไหร่
เราก็ระบุจำนวนไม่ได้เพราะว่าคือเราดูจาก
หลาย
หลายๆที่แล้วคือ
เกินถึงแสนไหม
เอาแค่ว่าเดินเข้าไป บางที่ที่เขาวางสินค้านะครับก็นับขวดได้เลยก็เต็มแล้วบางที่ที่ที่
แต่เราก็มั่นใจว่า
หนูส่งหนูส่งพฤษภา แต่หลังจากนั้นน่ะ ของหนูเต็มเลย
อืม
แต่รหัส ทุกอย่างมันไม่ใช่ของหนู
รหัสที่ฝาไม่ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้
ๆมันมีรหัสที่ฝา
ก็คือหลังจากที่เราส่งพฤษภานั้นสามหมื่นนั้นไป
ครับ
เรายังไม่ได้ส่งเลย
ใช่ค่ะ
แต่พอเรามาตรวจในเช็คในตลาด
เดือนต่อไป
มีฉลากอันเนี้ยอยู่บนผลิตภัณฑ์อื่น
ครับ
ในตลาดในท้องตลาด
อืม
ซึ่งไม่ใช่เราผลิต
ใช่
ค่ะ
แต่เป็นเลขอย.เรา
ใช่ครับ
แล้วก็ใน
คือยืนยันว่าเป็นเลขอย.เรา
ค่ะ
เลขเราสถานที่ผลิตเป็นชื่อเรา
แต่
ค่ะ
อืม
สถานที่ผลิตเป็นชื่อเราไหม
ใช่
ใช่
เป็นชื่อผลิตสถานเราด้วย
ผลิต
ก็
ใช่ค่ะ
ก็คือไอ้ฉลากสองล้านอันนั้นนั่นแหละ มี
ที่ที่ทำมาครับ
เอาไปสวมในผลิตภัณฑ์ของที่อื่น
คืออย่างนี้ยังผมอธิบายแบบนี้แล้วกันครับการการขึ้นฉลากขึ้นมาเนี่ยขวดบรรจุหนึ่งเนี่ยจะต้องระบุเลยว่าชื่อน้ำปลาร้าอะไร
อ้าว
อ่า
ผลิตจากที่ไหนแล้วก็มีมาตรฐานอะไรบ้าง
หลอด
อืม
แล้วก็หลอดอยู่ตรงฝาจะจะสแตมป์หลอดผลิตแล้วก็จำนวนวันที่
อืมไอ้ไอ้ตรงที่เราไปรู้ว่ามันไม่ใช่ของเราเพราะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราผลิตแค่สามหมื่นแล้วก็อีกห้าหมื่นที่เขา
หมายหมายถึง
มัน
ปฏิเสธไงฮะ
รูปรูปรูปขวดมันไม่เหมือนกันหรือยังไง
มันมีมันมีรหัส
มัน
มัน
รูปขวด
มีรหัส
มีรหัสเหรอ
เหมือนกันไหม
มันมี
มันมี
มัน
รหัส
รหัส
มีรหัสครับ
ที่ฝา
แต่เราก็เลยมั่นใจว่าไม่ใช่เราผลิต
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมติอย่างนี้นะครับอ่าท่านทนายคือหนึ่งเนี่ยมันจะมีตั้งแต่รหัสหนึ่งถึงกี่ขวด
อืม
ถ้าเราผลิตเราจะรู้ว่าหนึ่งมันถึงสามหมื่นใช่ไหมแล้วก็หนึ่งถึงห้าหมื่นแต่เนี่ยมันโอเวอร์ไปถึง
อ่า อ่า
ลองเดินเข้าไปในซูเปอร์หรือที่ไหนก็ได้นะครับ ไปหยิบมาแล้วก็สแกนจะเห็นเลยหลอดข้างบนเนี่ยจำนวนขวดเท่าไหร่แล้ว
อ๋อแล้วมันจะมีอะไรบอกไหมว่ามันมาจากไหนเราจะมีรหัส
อ๋อ ที่มาที่ไปอ่ะ
คืออย่างนี้ครับอ่าเวลาขวดขวดน้ำเนี่ยมันจะมีวันที่มีรหัสมีล็อตแล้วก็มีจำนวน
อืม
มันมีมันมีโค้ดอยู่ในนั้นครับถ้าวันนี้เราเดินเข้าไปเราเห็นยี่ห้ออ่าปลาร้ายี่ห้อนี้เราหยิบขึ้นมาเราก็จะเห็นที่ตรงฝาเลย
อืม
อืม
ว่ามันเป็นจำนวนเท่าไหร่
คือถ้า ถ้าเป็นหลอดที่สามหมื่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ก็คือเกินกว่าไม่ใช่เราผลิต
ไม่ใช่ละ
มันมันจะเป็นวันเดือนปีที่ผลิต
ใช่ครับ
อ่า
วันหมดอายุ
ครับ
อืม
แล้วก็รหัสของโรงงาน
ใช่
อืม
ซึ่งมันตรวจสอบได้เพราะว่า
อืม อืม
ฉลาก
โอ้
อืม
ไม่ได้อยู่ที่เรา
ใช่
อันนี้เรื่อง
มันไม่สามารถทำขึ้นเองได้ค่ะ
อันนี้เรื่องใหญ่
อันนี้เรื่องใหญ่
ใหญ่ใหญ่มากด้วย
คืออย่างนี้ครับผมขอผมขอผม
<laughs> เออเอออันนี้ใหญ่เลย
คือผมขอผมผมผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับคือเวลาเราขึ้นฉลากเนี่ยสมมุติว่าเราสั่งขวดหรือสั่งส
ที่คือ
เออ
ติกเกอร์ที่จะสแตมป์เป็นแบรนด์เนี่ยนะครับ
เออ
อืม
สมมุติเราสั่งอ่าจำนวนอ่าแสนหนึ่งมันก็อีกราคาหนึ่งถ้าสั่งล้านหนึ่งอย่างเงี้ยผมขออธิบายแบบนี้ล้านหนึ่งนั้นเนี่ยเขาสั่งมาแล้วมันสแตมป์แล้วแล้วมันเป็นแบรนด์แล้วก็คงจะเอาขวดล้านเนี่ยไปบรรจุหรือเปล่าเพราะจะมาสั่งให้เสียเงินเพิ่มไหมถ้าขึ้นก็ขึ้นใหม่อีกพลาสติกใหม่อีกเข้าใจไหมครับเวลาเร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 า
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
สั่งแบรนด์สมมติผมจะสแตมป์ยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็สั่งมาเลยล้านขวด
ก็ไม่รู้นะข้อเท็จจริงเป็นไงไม่ได้ยืนยันนะครับ
ครับ
อืม
แต่อย่างเงี้ยจะไม่ใช่เรื่องทางแพ่งแล้วมันจะเป็นอาญาแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วใหญ่ด้วยใหญ่มากด้วยเออ
ครับ ครับ
เพราะ
ยืนยันเลยนะเรื่องเนี้ย
คือที่ที่เราคุยกันมาเกือบเป็นชั่วโมงเนี่ย
ครับ
นี่คือเรื่องการผิดสัญญากัน
เออแค่ผิด
ครับ
แล้วก็อ่ามี
สัญญาอ่าผิดสัญญา
ปัญหาที่ตามมาแต่พอมันเป็นเรื่องการสวมฉลาก
ครับ
โอ้
ที่ผลิตจากเราแต่เราไม่ได้ผลิต
ใช่
เรียบร้อย
อันนี้เป็นคดีอาญาแล้วนะ
อ่า
อ่า
แล้วถ้าวันนี้ทางพวกเราไม่มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับกฎหมายที่เราสามารถที่จะมาขอความเป็นธรรมหรือเอาผิดเขาได้เราไม่กล้ามาครับ
เดี๋ยวมาให้ผมดูดิมีอะไรมั้งเดี๋ยวผมผมไม่ได้โชว์หรอกเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ดูนี่ก่อนที่ถามนี่คือเขาครับชัดไหมครับนี่คือคุยกัน
อุ้ย <laughs> น่าน่าจะไม่ค่อย
เอ่อให้ดูไม่ได้นะ <laughs> ให้ดูไม่ได้ผมตกใจนะพูดตรงจริงๆคือคือจริงๆเนี่ยผมอะข่าวเนี้ยผมทราบนะแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรนะก็ไม่ได้ยืนยันอะไรด้วยแต่อันนี้พอคุณให้ดูนี่ผมตกใจมากนะ
แม่ค้าแม่ค้าชื่อดังที่สุดที่คนรัก ครับ ครับ
ใช่
แล้ว
คือแล้ว
แล้วทนายเปิดดู
มันมันต้องรอให้เขามาชี้แจงด้วยนะเรื่องเนี้ย
อืม
ผมไม่ทราบว่าเขาจะกล้ามาชี้แจงไหมแล้วทนายดูเอกสารทั้งหมดมีทั้งแชทคุยกันผมอนุญาตให้เปิดดูได้เลย
เออแต่แต่ผมให้ดูไม่ได้นะ
เอกสารทุกอย่างเป็นเอกสารจริงและผมรู้รู้รู้ว่าสำนักงานกฎหมายที่นี่ก็จริง
อืม
ถ้าพวกเราไม่มีเอกสารที่ดำเนินกฎหมายได้เราไม่กล้ามาครับเหมือนเรามาจับสายสิญจน์เหมือนเราเป็นผีมาจับสายสิญจน์เหมือนเราจุดไฟเผาตัวเอง
อืม
เราใช้เวลากันปีกว่าคุยกันทั้งร้องไห้เนาะทั้งเงินแชร์กันใช้ทั้งอะไรเราแบกความทุกข์ไว้ปีกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วครับอย่าเอา คือขอเถอะคุณอย่าเอาความโด่งดังของคุณ อย่าเอาสิทธิ์ที่คุณมีพื้นที่ในสื่อในสังคมมารังแกคนตาดำๆเลย เขาจะฆ่าตัวตายสองสองรอบอ่ะ
โหนี่โรงงานใหญ่มากเลยนะคุณส่งให้เขาดูทุกขั้นตอนเลยเหรอ
กบ ส่งให้ดูหมดเลยครับ